พระเจ้าไม่ได้เรียกพี่น้องผู้เชื่อในพระองค์นั้นนะครับมาเป็นคนที่มีชีวิตที่สกปรกแต่พระองค์ทรงเลือกเราทั้งหลายให้เป็นคนบริสุทธิ์สำหรับพระองค์ถ้าเกิดว่าใครที่ละเลยหรือปฏิเสธคำสอนเหล่านี้ก็ไม่ได้เพียงแต่ปฏิเสธมนุษย์เท่านั้นนะครับแต่อาจารย์เปาโลได้บอกว่าได้ปฏิเสธพระเจ้าผู้ทรงประทานพระวิญญาณให้แก่เราทุกคน
CGN Thai.
สวัสดีครับพบกับรายการ Living Life รายการที่จะช่วยพี่น้องได้เข้าเฝ้าพระเจ้าเป็นประจำทุกวันกับผมเอกกิติศักดิ์สิริคุณพรวันนี้เราจะเฝ้าเดี่ยวกันในพระธรรมหนึ่งเธสะโลนิกาบทที่สี่ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สิบสองด้วยกันนะครับ
หนึ่งเธสะโลนิกา บทที่สี่ ข้อหนึ่งถึงสิบสอง
พี่น้องทั้งหลาย ในที่สุดนี้ เนื่องจากเราได้สอนท่านถึงวิธีดำเนินชีวิต ซึ่งจะเป็นที่พอพระทัยพระเจ้า และท่านดำเนินอย่างนั้นอยู่แล้ว เราจึงขอวิงวอน และเตือนสติท่านในพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าว่า จงดำเนินให้ดียิ่งขึ้นอีก เพราะพวกท่านทราบคำแนะนำ ซึ่งเราได้ให้ไว้กับท่าน ในพระนามของพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้ว พระประสงค์ของพระเจ้าเป็นอย่างนี้คือ ให้พวกท่านเป็นคนบริสุทธิ์ คือให้เว้นจากการล่วงประเวณี ให้ท่านทุกคนรู้จักบังคับร่างกายของตน ในทางบริสุทธิ์ และในทางที่มีเกียรติ ไม่ใช่ด้วยราคะตัณหา เหมือนอย่างคนต่างชาติที่ไม่รู้จักพระเจ้า อย่าล่วงเกิน และทำผิดต่อพี่น้องในเรื่องนี้เลย เพราะว่าองค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้ทรงลงโทษคนที่ทำผิดอย่างนั้น เหมือนอย่างที่เราได้เตือนสอนและบอกไว้ก่อนแล้ว เพราะพระเจ้าไม่ได้ทรงเรียกเราให้เป็นคนลามก แต่ทรงเรียกให้เป็นคนบริสุทธิ์ เหตุฉะนั้น คนที่ปฏิเสธคำสอนนี้ ไม่ได้ปฏิเสธมนุษย์เท่านั้น แต่ได้ปฏิเสธพระเจ้า ผู้ประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ให้แก่ท่าน ส่วนเรื่องการรักพี่น้องนั้น ไม่จำเป็นที่จะให้ใครเขียนถึงพวกท่านอีก เพราะพระเจ้าทรงสอนท่านเอง ให้รักกันอยู่แล้ว ความจริงท่านได้ประพฤติต่อพี่น้องทุกคน ทั่วแคว้นมาซิโดเนียเช่นนั้นอยู่ แต่พี่น้องทั้งหลาย ขอให้ท่านทำอย่างนี้มากขึ้นอีก และจงตั้งเป้าว่าจะอยู่อย่างสงบ และทำธุรกิจส่วนของตน และทำงานด้วยมือของตนเอง เหมือนอย่างที่เรากำชับท่านแล้ว เพื่อพวกท่านจะเป็นที่นับถือของคนภายนอก และไม่ต้องรบกวนใครเลย
หัวข้อในวันนี้ดำเนินชีวิตให้เป็นที่พอพระทัยเราจะดำเนินชีวิตอย่างไงให้เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าพระธรรมตอนนี้อาจารย์เปาโลเองได้ขอร้องให้พี่น้องชาวเมืองเทสะโลนิกานั้นนะครับได้ดำเนินชีวิตให้ถูกต้องเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าได้หนุนใจนะครับแล้วก็ปลุกใจขึ้นมาในเรื่องของพระนามของพระเจ้าของพระเยซูคริสต์อาจารย์เปาโลได้สอนนะครับพี่น้องด้วยสิทธิอำนาจของพระเยซูคริสต์นะครับที่ต้องการให้พวกเขาผู้เชื่อนั้นนะครับมีชีวิตที่ บริสุทธิ์เป็นชีวิตที่หลีกเลี่ยงจากการทำศีลธรรมเรื่องเพศถ้าใครมีปัญหานะครับก็อาจารย์เปาโลก็ได้สอนว่าให้หาภรรยาของตนเองในทางบริสุทธิ์ที่มีเกียรติและไม่เอาเปรียบหรือทำผิดบาปต่อพี่น้องด้วยการเป็นชู้สามีภรรยาพระเจ้าไม่ได้เรียกพี่น้องผู้เชื่อในพระองค์นั้นนะครับมาเป็นคนที่มีชีวิตที่สกปรกแต่พระองค์ทรงเลือกเราทั้งหลายให้เป็นคนบริสุทธิ์สำหรับพระองค์ถ้าเกิดว่าใครที่ละเลยหรือปฏิเสธคำสอนเหล่านี้ก็ไม่ได้เพียงแต่ปฏิเสธมนุษย์เท่านั้นนะครับแต่อาจารย์เปาโลได้บอกว่าได้ปฏิเสธพระเจ้าผู้ทรงประทานพระวิญญาณให้แก่เราทุกคนเปาโลหนุนใจนะครับในตอนนี้นะครับว่าชีวิตของเราเป็นชีวิตที่พระเจ้าได้ทรงให้มีคุณค่าและโดยเฉพาะเรื่องเพศนะครับผมอยากจะเพิ่มเติมเข้าไปในเรื่องของการที่เราเองจะมีชีวิตที่ถูกต้องกับพระเจ้าในเรื่องเพศนี้ได้อย่างไรแท้จริงแล้วพระเจ้าเป็นผู้ที่ใส่ความปรารถนาให้กับมนุษย์ในเรื่องเหล่านี้และสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นเหมือนกับของขวัญที่พระเจ้าให้กับมนุษย์นะครับแต่เพียงว่าต้องอยู่ในกรอบในเกณฑ์ที่อยู่ภายใต้ชีวิตของคู่สมรสที่ถูกต้องของพระเจ้านั่นคือสิ่งที่พระเจ้าปรารถนาแล้วก็ให้เราเองได้ enjoy หรือมีความสุขกับของขวัญที่พระเจ้าให้นะครับนั่นคือสิ่งที่พระเจ้าปรารถนาให้เราเป็นในข้อต่อมานะครับเราจะเห็นว่าเปาโลก็ได้หนุนใจอีกนะครับว่าให้พี่น้องชาวเมืองเทสะโลนิกานั้นรักกันและกันนะครับแต่ผมชอบคำนี้นะครับว่ามากยิ่งขึ้นรักกันอยู่แล้วรักกันมากยิ่งขึ้นพี่น้องครับวันนี้เราหันไปทางซ้ายขวาหรือลองนึกถึงพี่น้องในคริสตจักรของเราในครอบครัวของเราดีไหมครับเราเองที่จะรักซึ่งกันและกันไม่ใช่แค่รักกันและกันเท่านั้นแต่ว่ารักซึ่งกันและกันมีคำว่ามากยิ่งขึ้นด้วยนะครับวันนี้นะครับพี่น้องลองนึกถึงคนเหล่านั้นอธิษฐานเพื่อเขาและหากได้พบได้เจอในระหว่างสัปดาห์หรือวันอาทิตย์นี้ที่คริสตจักรนะครับพี่น้องก็สำแดงความรักที่เหมือนกับพระธรรมตอนนี้ว่าให้เราเองรักซึ่งกันและกันมากยิ่งขึ้นเพราะอะไรครับอาจารย์เปาโลได้เตือนสติพี่น้องให้เราเองที่จะตั้งใจตั้งชีวิตของเราในการดำเนินชีวิตกับพระเจ้าให้ดำเนินชีวิตอย่างดีที่สุดเป็นชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าเป็นชีวิตที่พระเจ้าจะพอพระทัยชีวิตของเราได้และตอนท้ายยังหนุนใจแล้วก็กำชับพี่น้องชาวเมืองเทสะโลนิกานะครับอีกว่าใช้ชีวิตอย่างสงบสุขอย่าเกลียดค้านเอาใจใส่ธุรกิจหรือการงานและลงมือทำด้วยตัวเองพี่น้องครับให้ชีวิตของเรานั้นเป็นชีวิตที่เราเองขวนขวายเป็นชีวิตที่เราเองตื่นเต้นกับพระเจ้าแล้วก็เป็นชีวิตที่เราเองจะให้ชีวิตเราเองนั้นมีชีวิตที่มีชีวิตจริงๆนะครับก็คือการที่เราเองเอาใจใส่หน้าที่บทบาทความรับผิดชอบของเราจริงอยู่สถานะของเราเราเป็นลูกของพระเจ้าใช่ไหมครับแต่พระเจ้าก็ให้เรามีบทบาทความรับผิดชอบหลายคนอาจจะเป็นสามีภรรยาอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะครับเราก็ทำบทบาทของเราหรือในหน้าที่การงานใน Marketplace นะครับเราอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานของใครบางคนเป็นหัวหน้าหรือเป็นลูกน้องใครบางคนนะครับหรือแม้กระทั่งคนทั่วไปที่เราได้เจอไม่ว่าจะเป็นคนที่เราซื้อกับข้าวเป็นประจำนะครับหรือเราจะมีโอกาสได้นั่งรถแท็กซี่นะครับเราทำอย่างไรนะครับที่เราเองจะใช้ชีวิตของเรานั้นเพื่อที่จะให้เราได้สำแดงออกชีวิตของพระเจ้าผ่านชีวิตของเราและท้ายที่สุดนี้นะครับเราเองจะต้องพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้ พระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นทรงนำชีวิตแล้วก็ควบคุมชีวิตของเราให้เต็มไปด้วยผลของพระวิญญาณให้เราหนุนใจกันและกันนะครับไม่ใช่เป็นการหนุนใจติเตียนเพื่อที่จะทำร้ายกันแต่เป็นการหนุนใจเตือนสติกันนะครับพูดก่อให้เกิดกำลังใจพูดก่อให้เกิดมีกำลังมีพลังใช่ไหมครับเพราะสังคมในทุกวันนี้นะครับมีแต่สิ่งที่เต็มไปด้วยสิ่งที่เป็นในแง่ลบนะครับมีแต่สิ่งที่เต็มไปด้วยความความรู้สึกท้อถอยแต่ว่าผู้เชื่อในพระเจ้าให้เราเองมีคำแห่งพระเจ้าของพระเจ้าในการเตือนสติเอเมนไหมครับเป็นคำที่เราเองจะเตือนเพื่อจะก่อกันมากยิ่งขึ้นให้เติบโตในความเชื่อเมื่อเราเผชิญบางสิ่งบางอย่างนะครับก็จะช่วยเราในการเตือนสติเราจะช่วยเตือนเราให้ก่อความรักความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับเมื่อคนหนึ่งคนใดล้มเราจะไม่ซ้ำเติมกันแต่ตรงกันข้ามนะครับเราจะช่วยเหลือซึ่งกันและกันเราจะไม่พูดกันในแง่ลบนะครับแต่เปลี่ยนเป็นคำหนุนใจเป็นคำที่เสริมสร้างเป็นคำชื่นชมนะครับหรืออาจจะเป็นคอมเมนต์ที่ช่วยให้เขาได้รับการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เติบโตขึ้นให้เราหนุนใจและเริ่มต้นใหม่ด้วยกันกับใจใหม่เชื่อฟังพระเจ้านะครับให้เรามีความรักของพระเจ้านั้นเป็นศูนย์กลางของเรามีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในหมู่ผู้เชื่อถ้าเราเป็นผู้เชื่อเป็นลูกของพระเจ้าแล้วนะครับเรายิ่งต้องสำแดงความรักของพระเจ้าให้คนในโลกนี้ได้สัมผัสและเห็นพระเจ้าในชีวิตของเรามากยิ่งขึ้นเมื่อเราสำแดงความรักของพระเจ้าเมื่อเราสำแดงความรักแก่กันและกันพระเจ้าจะพอพระทัยและพระองค์จะเทพระพรลงมาถึงผู้เชื่อลูกของพระองค์รวมถึงคริสตจักรของพระเจ้าด้วยนะครับเมื่อเรามีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันพี่น้องครับให้เราดำเนินชีวิตเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าด้วยกันนะครับขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรเราให้กำลังกับเราให้เราร่วมใจกันเมื่อเราสำแดงความรักแก่กันและกันพระเจ้าทรงพอพระทัยและพระองค์จะเทพระพรของพระองค์มาถึงผู้เชื่อทุกคนนะครับรวมถึงคริสตจักรของพระเจ้าด้วยให้เราเองมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันและดำเนินชีวิตที่พระเจ้าพอพระทัยในตอนท้ายนี้ผมมีคำถามที่เราเองจะได้ใคร่ครวญด้วยกันนะครับในตลอดทั้งวันนี้มีอะไรบ้างที่ท่านเคยถูกทดลองแล้วท่านตอบสนองต่อการทดลองนั้นอย่างไรและเมื่อท่านเห็นพี่น้องหรือผู้เชื่อที่ไม่ได้รักซึ่งกันและกันท่านคิดว่าท่านจะมีส่วนช่วยเป็นคนนั้นที่จะสนับสนุนนะครับหรือมีส่วนช่วยอย่างไรได้บ้างที่จะให้เกิดความรักต่อกันและกันการหนุนใจการให้กำลังใจกันนั้นสำคัญอย่างไรและมีผลดีอย่างไรบ้างสำหรับชีวิตของท่านและชีวิตของท่านเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าควรเป็นชีวิตแบบไหนบ้างนะครับผมอยากจะให้คำถามเหล่านี้เป็นคำถามที่พี่น้องได้ใคร่ครวญตลอดทั้งวันนี้ด้วยกันนะครับให้เราร่วมใจอธิษฐานข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับแผนการที่ดีเลิศสำหรับชีวิตของเราแต่ละคนในเวลานี้เราทั้งหลายเข้ามาเฝ้าพระเจ้าแล้วก็ยอมต่อพระองค์ด้วยกันว่าเราอยากจะดำเนินชีวิตที่เราสมกับได้รับการไถ่ได้เป็นลูกของพระเจ้าเราอยากจะมีชีวิตที่พระเจ้าทรงพอพระทัยพระเจ้าทรงโปรดที่จะช่วยเราเปลี่ยนแปลงความคิดปณิสัยการกระทำไม่ว่าจะเป็นคำพูดหรืออะไรก็ตามที่เราเองจะมีชีวิตที่พระเจ้าทรงโปรดพอพระทัยขอเสริมกำลังเราขึ้นใหม่พี่น้องทุกคนผู้เชื่อในพระองค์ที่เราเองจะมีกำลังขึ้นในพระเจ้ามีความชื่นชมยินดีและมีใจที่เต็มล้นด้วยพระคำของพระเจ้าขอให้พระคำพระเจ้านั้นเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราให้เราเองยอมจำนนต่อพระองค์เชื่อฟังพระคำของพระองค์และทำตามพระคำของพระองค์เราขอบพระคุณพระองค์อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน อยากเชิญชวนพี่น้องให้กดไลค์กดแชร์และกดติดตามทั้ง YouTube และ Facebook ของ CGN THAI นะครับและพี่น้องสามารถแสดงความคิดเห็นหรือแบ่งปันพระพรในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับพี่น้องสามารถที่จะสนับสนุน CGN THAI นะครับไม่ว่าจะเป็นคำอธิษฐานหรือการถวายเข้ามาได้นะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนครับ
ทุกคนก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตรายการเพื่อเสริมสร้างและประกาศเรื่องของพระเจ้าออกไปด้วยการอธิษฐานเพื่อพวกเราอาสาตัวในการรับใช้และถวายทรัพย์สนับสนุนพันธกิจ CGN THAI ขอบคุณครับ